ผมลุยกันต่อ เป็นไงสูตรผม ไหลยาวเลยปะ ยาวเลยปะ สูตรนี้ยาวเลยปะ ยาวเลยปะ30,000เอ้ย 13,000เอาเลยครับผมก็ต้องกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กับเกมดินน้ำลมไฟนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราไปดูตารางการจ่ายกันนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไง นะผมตารางการจ่ายคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้ครับผม ก็จะมี ไฟนะครับผมตามมาด้วยน้ำนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยลม นะฮะแล้วก็ตามมาด้วยของจิปาถะนะครับผมสัญลักษณ์เล็กๆน้อยๆเป็นไฟเป็นน้ำเป็นลมนะมา อันนี้คือตัวคูณ นะผมว่าถ้าได้น้ำก็จะคูณน้ำผมได้ลมก็จะคูณลมได้ไฟก็คูณไฟ scatter 4ตัว ไป มาทุน100 bet 18ไปก่อนนะครับผม เรื่อยๆครับผมเรื่อยๆไปก่อนแล้วคูณ2เข้าไปเบาๆครับผมแล้วคูณ2เข้าไปทีนึงครับผมแล้วมีคูณ2คูณ3คูณ4แล้วคูณ12หมดแล้ว66แล้วไหลยาวๆอย่างนี้แล้วคูณ24แล้วครับผมแล้วยังไงอะแล้วยังไงอะแล้วไงต่อไม่ไหลเลย นะครับผมนึกว่าจะไหลต่อไปครับผมเทอร์โบกันไปเลย ไม่มาเลย ไหลกันไปก่อน ไหลกันไปก่อนแล้วไฟมาอีกแล้วคูณ24แล้วไฟมาอีกปะ ถือว่าดีอยู่ถือว่าอยู่ดีถือว่าจะมางามดีนะมางามดี มาดีงามดีไม่ใช่มางามดีไปครับผม โอ้แล้ววายลงมาพอดี กำลังต้องการเลยวายมาพอดี นะครับผมสูตรนี้เหมือนเดิมครับผมกดที่วายครับผม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับผม10 ทีนะ ตาม step รอดูกันเลยครับผม มาแล้วครับผม มาแล้วครับผมเข้าสูตรแล้วไฟต้องออกไฟออกมาอย่างนี้แล้วคูณ8 9,600เป็นไงอะสูตรนี้ เป็นไงอะสูตรนี้ แล้วมาไหลยาวๆมาไหลอย่างนี้ มาไหลอย่างนี้ มาไหลอย่างนี้ แล้วคูณ24แล้ว3,600เป็นไงล่ะสูตร มากับสูตรนี้บอกเลยไม่พลาดนะผมไม่พลาดจริงๆ เอาดิไหลกันไปดิ ไหลกันไปดิ เออ เออ คูณ27แล้ว8,000เออเอาดิเอาดิ เอาสิเอาสิ เอาสิ ของเท่ไหมล่ะของเท่ไหมล่ะ มันก็ต้องของเท่แล้วแหละ มันก็ต้องของเท่แล้วไปครับผมลุยกันต่อ เป็นไงสูตรผม ไหลยาวเลยปะ ยาวเลยปะ สูตรนี้ยาวเลยปะ ยาวเลยปะ30,000เอ้ย13,000โอ้โหบอกแล้วสูตรนี้ของจริง นะครับผมก็สำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และก็กด Subscribe แล้วครับผม เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมแล้วเอาไว้เจอกันคลิปหน้าดีกว่านะครับผมสำหรับคลิปนี้ See you goodbye นะครับผมสำหรับสูตรใหม่ๆที่ผมเอามาบอกทุกคนนะครับผม ไว้เจอกันครับผม